สวัสดีทุกคนก่อนเลยสวัสดีครับ เริ่มร้อนแล้วขออนุญาตกดนิดนึง เดี๋ยวถ้าร้อนอีกอาจจะกดอีกได้นะ วันนี้เห็นใส่ชุดเขียวขาวอะไรครับวันนี้เป็นคอนเซ็ปต์นะ ใช่ไหม ไม่รู้นะไม่รู้ไม่งั้นจะใส่เขียวขาวด้วยนะ แต่ยังโชคดีวันนี้ใส่ถุงเท้าเขียวมา ไม่พอเหรอครับเกงในเขียวได้ไหม วันนี้ใครกินอาหารเสริมมากันบ้างขอดูมือทีนะ แหม ยกมือโชว์เจ้านายกันใหญ่เลย รอเลยผมก็เคยกินอาหารเสริมมาก่อนนะแต่ว่ากินแล้วพอดีว่าปัญหามันเยอะครับช่วงนี้ก็เลยกินอาหารทำลายดีกว่าว่าความหล่อมากเกินไป จริงครับ วันก่อนเจอเด็กสิบขวบมาขอผมเป็นแฟนอยู่เลย เชื่อไหมครับเด็กสิบขวบคนนั้นตั้งแต่ผมจีบก็ติดนะ ติดคุกครับ ยังไม่ถึงสิบแปดดีๆเลยวันนี้ก็ชาวพารากอนนะครับมีใครได้ดูละครเรื่องพระจันทร์สีรุ้งกันบ้าง จริงเหรอ ได้ดูจริงเหรอ ผมก็ชอบดูมากเลยปกติเป็นคนไม่ค่อยดูทีวีนะครับแต่ว่าพอมีเรื่องพระจันทร์สีรุ้งรู้สึกว่า ต้องกลับบ้านไปดูตลอดนะจริงๆชอบเพราะว่า ว่าแอปทักษะออนน่ารักแล้วเนี่ยผมว่าพระเอกน่ารักกว่าอีกนะ รู้สึกอย่างนั้นไงว่าใครว่าออฟพงษ์พัฒน์เล่นดีผมว่าพระเอกก็เล่นดีกว่า รู้สึกอย่างนั้นไง พูดแล้วก็เริ่มอายนะครับเดี๋ยวเข้าเพลงก่อนนะ วันนี้ขอยืมเพลงของเอ่อพระเอกของเรื่องพระจันทร์สีรุ้งมาร้องหน่อยก็แล้วกันนะครับความทรงจำในลมหายใจ